สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับก็วันศุกร์ครับ ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณทางแยกนะครับ เพื่อที่จะเดินทาง ไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ซึ่งถนนที่เราเห็นตรงไปด้านหน้านี้เป็นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับที่มาจากอำเภอเทิงนะครับ ตอนนี้เรามาจากในตัวของอำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งจาก ตรงสามแยกจุดนี้นะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็จะมีการสร้างทางเลี่ยงเมืองนะครับ ไปทางด้านขวานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นทางแยกไปยังสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สี่ครับ วันนี้ก็จะถือโอกาสนะครับ พาท่านมาแนะนำแล้วก็ รีวิวนะครับเส้นทางนะครับ ให้ท่านได้รู้จักนะครับ ว่าเส้นทางการเดินทางไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ซึ่งอยู่บนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามห้าหกนั้นเป็นเช่นไรนะครับ ก็ตามกันไปเลยครับ ครับจากจุดดังกล่าวนะครับ ก็จากจุดนี้นะครับไปยังด่านพรมแดนนะครับ ก็จะระยะทางสามกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ไปถึงตัวแม่น้ำโขงนั้นก็ห้ากิโลเมตรนะครับ คือสะพาน ข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นี้นะครับ ก็ ถือเป็นเส้นทางที่สำคัญนะครับ ที่สร้างเพื่อเชื่อมไปยังถนน อาร์ สาม เอ นะครับ ไปจนถึง นครคุนหมิงได้เลยนะครับ ซึ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นั้นนะครับ ก็ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก ที่เปิดนำใช้นะครับ ก็ตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ครับ นี่ก็ป้ายบอกเส้นทางนะครับจากนี้ไปตัวบ่อแก้วก็ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ หลวงน้ำทาก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร แล้วก็ไปบ่อเตียนอีก สองร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรครับ ครับเราก็จะถือโอกาสนะครับพาท่าน แนะนำเส้นทางดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็หลายๆท่านนะครับที่มาเที่ยวอำเภอเชียงของ หรือว่ามีธุระหรือว่ามีงานที่จะต้องข้ามไปยัง สปป.ลาวนะครับ ซึ่งท่านก็ต้องข้าม พรมแดนที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับซึ่งการเดินทางก็สะดวกสบายครับ ออกจากตัวอำเภอเชียงของมาประมาณสี่กิโลเมตรนะครับก็จะมีทางแยก แล้วก็เลี้ยวเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในวันนี้นะครับเราก็เห็นรถบรรทุกคอนเทนเนอร์นะครับซึ่งก็ ขนสินค้าผ่านแดนนะครับขนสินค้าข้ามแดนกันนะครับไปยังสปป.ลาวครับ ซึ่ง เส้นทางแห่งนี้นะครับที่ผมบอกกล่าวไว้แล้วว่า จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมเส้นทาง อาร์ สาม เอ นะครับซึ่งก็ก่อสร้างมา ก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ ซึ่งจากจุดดังกล่าวนั้นนะครับก็ เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับในการขนส่งสินค้านะครับไปยังประเทศ ลาวหรือว่าขนส่งสินค้าผ่านแดนไปยังประเทศจีนนะครับซึ่งด้านข้างเราก็เห็นรถ คอนเทนเนอร์จอดเรียงรายนะครับ ก็ในแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมี ทั้งรถ บรรทุกแล้วก็รถส่วนตัวนะครับที่ข้ามไปยังสปป.ลาวนั้นนะครับก็มากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ ช่วงการส่งออกที่พีคนะครับโดยเฉพาะการส่งออกทุเรียน ไปยังประเทศจีนนะครับซึ่งก็เป็น ผลไม้เป็นที่นิยมของคนจีนเขานะครับ สำหรับเส้นทางแห่งนี้ที่มุ่งไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นั้นนะครับก็จะมีส่วนราชการที่สำคัญสำคัญนะครับที่ตั้งอยู่ นะครับที่เราเห็นด้าน ซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็นสำนักงานแขวงทางหลวงเชียงรายที่สองนะครับที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับทางหลวงแผ่นดิน นะครับ ถัดจากแขวงทางหลวงแล้วก็จะเป็น สำนักงานของด่านศุลกากร เชียงของนะครับซึ่งก็จะมีรถลา เข้าไปตรวจ การส่งออกต่างๆนะครับการจัดเตรียมเอกสารนะครับหรือการไปทำพิธีการต่างๆที่สำนักงานด่านศุลกากรอำเภอเชียงของนะครับซึ่งด่านแห่งนี้ก็สามารถที่จะสร้างมูลค่านะครับ นำรายได้เข้าสู่ประเทศมากพอสมควรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นด่านที่มีการส่งออกและก็นำเข้าพอสมควรครับ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะที่กล่าวมาแล้วว่า ได้เปิดนำใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า สิบหก นะครับ ก็นับจนถึงบัดนี้ก็ผ่านมาแล้วก็เกือบ สิบสาม ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าด่านนะครับซึ่งด้านซ้ายมือนี้ก็จะมีจุด จอดรถนะครับสำหรับการพักรถของรถบรรทุก นะครับที่เราเห็นขณะนี้นะครับ เราก็เห็น มี รถบรรทุกคอนเทนเนอร์นะครับที่จอด เรียงรายสองข้างทางนั้น นะครับที่กำลังรอข้ามด่านหรือว่า รอเพื่อที่จะเข้าไปรับสินค้านะครับเราก็เห็นมีโกดังสินค้าที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ครับส่วนด้านขวามือด้านนี้นะครับ เราก็จะเห็นสำนักงาน ออฟฟิศนะครับต่างๆมากพอสมควรนะครับด้านนี้โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ชิปปิ้งนะครับบริษัทชิปปิ้งที่อำนวยความสะดวกนะครับในการส่งออก จะทำเอกสารผ่านแดนต่างๆนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับที่เราเห็นก็จะเป็น รถบรรทุกคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็อาคารที่อยู่ด้านหน้านั้นนั่นก็จะเป็นอาคารของด่านพรมแดนนะครับซึ่งก็จะเปิดกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะปิดราวๆสามทุ่มนะครับซึ่งก็ไม่มีรถข้ามแล้วก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้ว และตอนนี้นะครับด้านซ้ายมือนี้นะครับที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ เปลี่ยนถ่ายสินค้า ซึ่ง หน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเป็น กรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งก็ยังไม่เปิด ใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านขับรถนะครับเข้าไป ดูบริเวณใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณหน้าด่านกันครับเพื่อที่ท่าน จะได้ชมบรรยากาศโดยทั่วไปของด่านพรมแดนเชียงของนะครับ นะครับด้านซ้ายมือนี้จะเป็นถนนที่ล้อมรอบของตัวด่านไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นด่านพรมแดนนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่หรือว่าด่านพรมแดนเชียงของ ซึ่งด่านแห่งนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นด่านสากล นะครับที่ ทุกๆคนนะครับไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติ สามารถที่จะข้าม แดนไปได้นะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ถ้าช่องด้านซ้ายมือนะครับช่องด้านซ้ายมือนี้ ก็จะเป็นช่องสำหรับการ ออกของพวกรถบรรทุกนะครับรถยนต์ส่วนตัวหรือรถบัสต่างๆที่เราเห็นจอดเรียงรายอยู่ด้านโน้นนะครับเป็นช่อง ออกนะขาออกนะของรถนะครับ ส่วนถ้าเราตรงไปนี้ก็จะเป็นสำหรับ การ ออกเมืองของบุคคลนะครับของ คนโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งเอกสารการผ่านแดนตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้ง border pass แล้วก็ passport นะครับอันนี้ก็จะเป็น บริเวณด้านหน้าของอาคารด่านพรมแดนเชียงของนะครับซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านตรวจพืชนะครับ ด่านตรวจโรคของสำนักงานสาธารณสุขนะครับด่านตรวจสัตว์ นะครับด้านซ้ายก็จะมีห้องน้ำนะครับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับในนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงใกล้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็อาจจะยัง ไม่ค่อยมีผู้คนมากนักนะครับในช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับการข้ามแดนก็ยังไม่มีมากนักโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้อง จากสปป.ลาวนะครับที่ข้ามแดน มาซื้อข้าวซื้อของกันนะครับ ครับเดี๋ยวผม จะจอดรถแล้วก็เดี๋ยวจะ แนะนำให้ท่านได้รู้จักอาคารอีกนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับก็ตามกันไปครับ ครับส่วนนี้เราก็จะสามารถมองเห็นอาคารนะครับดูเด่นเป็นสง่านะครับซึ่งอาคารหลังนี้ก็เป็นอาคารด่านพรมแดนเชียงของนะครับซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับที่มาทำการแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ด่าน ตรวจพืชนะครับด่านตรวจสัตว์นะครับด่านศุลกากร นะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ในอาคารหลังนี้นะครับสำหรับจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับหลังจากที่เราทำพิธีการออกเมืองแล้วก็จะสามารถซื้อตั๋วรถบัสนะครับคนละยี่สิบห้าบาทเพื่อข้ามแดนไปยังสปป.ลาวได้ครับ ครับเดี๋ยวเราตามไปดูบริเวณด้านการ ช่องการส่งออกกันครับก็ตามกันไปครับ ที่เราเห็นด้านนี้ด้านขวามือนี้ก็จะเป็น ขาเข้านะครับก็จะเป็นบริเวณของ รถขนส่งสินค้าหรือคอนเทนเนอร์ที่มาจากสปป.ลาวนะครับ ที่ข้ามแดนข้ามแดนมาแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบหรือเช็ค รถนะครับให้เรียบร้อยก่อนที่จะ นำสินค้า หรือบรรทุกตู้เปล่ากลับมานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเป็นด้านขาเข้านะครับด้านขาเข้านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับของบริเวณด้านหน้าอาคารนะครับของด่านพรมแดนเชียงของนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูตรงบริเวณด้าน ขาออกครับ ก็ตามมันไปครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านช่องทางการส่งออกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น รถนะครับบรรทุกสินค้าหรือรถ ส่วนตัวนะครับที่จะออกไปยังราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งก็จะมีจุดตรวจนะครับวันนี้เราก็เห็น รถ บรรทุกสินค้าหรือรถคอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งก็มีหลายคันที่กำลังรอผ่านจุดตรวจดังกล่าวนะครับซึ่งจุด จุดตรวจดังกล่าวก็จะมีประมาณอยู่สี่ช่อง สี่ช่องทางนะครับที่เราเห็นนี้ที่เราเห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะครับก็สามารถ ที่จะข้ามแดนไปได้นะครับหากว่าเราเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับคู่มือ คู่มือรถนะครับที่เป็นเล่มสีม่วงนะครับแล้วก็ เอกสารการข้ามแดนของคนนะครับและเอกสาร ของรถที่เราจะนำข้ามนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่องทาง ของ ด้านขาออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆอีกครับก็ตามกันไปครับ ครับอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านนะครับก็ คืออาคารที่ อ่าอยู่ด้านหน้าบริเวณด่านพรมแดนนะครับซึ่งก็จะเป็น อาคารพาณิชย์นะครับที่อยู่บริเวณอของ เชียงของเมืองใหม่นะครับซึ่งก็จะ เป็นที่ตั้งของ กลุ่มบริษัท ห้างร้านที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับ โดยเฉพาะนะครับบริษัทชิปปิ้งทั้งหลาย นะครับบริษัทประกันต่างๆนะครับที่เราเห็นรถจอด เรียงรายนะครับ ก็ มากมายพอสมควรนะครับท่านก็ที่ มีธุรกิจด้านการส่งออกก็สามารถที่จะมา ประสานงานกับบริษัทชิปปิ้งเหล่านี้ได้นะครับซึ่งก็ตั้งออยู่บริเวณหน้าด่านพรมแดนเชียงของนะครับเราก็เห็น รถราจอดมากพอสมควรครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านนะครับไปชมบริเวณโดยรอบของด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตามกันไปครับสำหรับอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำท่านนะครับนั่นก็คือศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับซึ่งก็กำลังก่อสร้างไปนะครับแต่ก็ยังไม่เปิดใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนราชการของกรมการขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำท่านนะครับ ก็คือบริเวณถนน รอบด่านพรมแดนแห่งนี้นะครับซึ่งก็ เราสามารถที่จะชมนะครับ ความก้าวหน้าต่างๆนะครับของด่านได้นะครับซึ่ง เราก็จะสามารถมองเห็น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ได้นะครับซึ่งถนนเส้นนี้นะครับก็สร้าง เพื่อล้อมรอบของด่าน พรมแดนแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ตามกันไปครับ ครับจากจุดดังกล่าวนะครับเราก็จะสามารถมองเห็น อาคาร หลายหลังนะครับของศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับ ก็มีทั้งอาคารสำนักงานนะครับโกดังอะไรต่างๆนะครับซึ่งทาง กรมการขนส่งทางบกก็มีความมุ่งหวังว่า ถ้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าแห่งนี้นะครับได้เปิดใช้แบบเต็มรูปแบบจริงๆแล้วก็จะอันเกิดประโยชน์ต่อ การขนส่งสินค้านะครับไป ยังประเทศลาวหรือประเทศจีนแล้วก็การ ขนส่งสินค้าที่เข้ามายังประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งเราเห็นว่ามีการก่อสร้างอาคารมากมายนะครับรวมทั้งขณะนี้ก็มีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่อีกนะครับแล้วก็ ในอนาคตข้างหน้านี้นะครับก็จะมีการ ก่อสร้างนะครับสถานีรถไฟ เชียงของนะครับซึ่งก็จะเป็นสถานีรถไฟสถานีสุดท้ายปลายทางนะครับรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงของนะครับซึ่งก็จะมี ทั้ง สะพานข้ามโขงนะครับ จุดเปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับแล้วก็สถานีรถไฟนะครับก็จะทำให้เชียงของนั้นนะครับเป็น เมืองศูนย์กลางนะครับของด้านการขนส่งนะครับซึ่งจังหวัดเชียงรายเรานะครับก็วางเป้าหมายให้อำเภอเชียงของนั้นนะครับเป็นอำเภอสำหรับ การขนส่งนะไปยังประเทศต่างๆที่อยู่ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงครับ จากจุดดังกล่าวนะครับเราสามารถมองเห็นลานตรวจปล่อยสินค้านะครับที่อยู่ภายในของศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับ ครับด้านนี้ก็จะมองเห็นตึกสูงนะครับ ซึ่งอาคารดังกล่าวนั้นก็จะเป็น อาคารที่ก่อสร้างนะครับอยู่ตรงบริเวณหัวสะพานนะครับ ของ ฝั่งเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับซึ่ง ก็ทราบข่าวเป็นวงการภายในว่าอาคารดังกล่าวนั้นน่าจะเป็น ศูนย์แสดงสรรพสินค้าแล้วก็ น่าจะเป็น โรงแรมด้วยนะครับซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มี ความคืบหน้าในการ ก่อสร้างของอาคารดังกล่าวว่าไปมากน้อยเพียงไร นะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นถนนที่อยู่ ล้อมรอบ ด่านพรมแดนเชียงของเลยนะครับซึ่ง จากจุดดังกล่าวนั้นนะครับเราก็จะมองเห็น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับเดี๋ยวก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับจากจุดดังกล่าวภายนอกนะครับเราก็ สามารถที่จะมองเห็นนะครับความเคลื่อนไหวด้านใน เราก็เห็นว่าขณะนี้นะครับมีรถ ขนส่งสินค้านะครับที่ข้ามมายังจากสปป.ลาวครับ กำลังเข้าคิวเพื่อที่จะรอตรวจ ตรงบริเวณด่านขาเข้านะครับเราก็เห็นเลยนะครับ ยาวเหยียดไปถึงน่นเลยนะครับถึงบริเวณด้านหน้าด่านเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายนอกของด่านพรมแดนนะครับเราก็จะเห็นว่ารถ สินค้ามากมายนะครับที่กลับจากการขนส่งสินค้านะครับ ที่ขนส่งสินค้าไปยังสปป.ลาวแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายสินค้าเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกลับมายังด่านพรมแดนแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับต่างๆที่อยู่บริเวณด่านพรมแดนเชียงของในวันนี้ครับ ครับจากจุดดังกล่าวนะครับเราก็จะมองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับซึ่งก็ถือเป็นสะพานที่สำคัญนะครับที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศลาวนะครับซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับเป็นสะพานที่มีความสำคัญนะครับซึ่งก็เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนั้นเป็นสะพานที่สี่นะครับแล้วก็ อนาคตอันใกล้นี้นะครับเราก็จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับบึงกาฬปากซันนะครับก็คาดว่า จะมีการเปิดนำใช้เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งสะพานที่เราเห็นขณะนี้นะครับก็ใช้งานมา สิบสาม ปีแล้วนะครับที่อำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าผ่านแดนนะครับขนส่งคนต่างๆเพื่อเดินทางไปยังประเทศลาวประเทศจีนแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาชมและติดตามที่ช่องบ้านฝ้ายมาโดยตลอดนะครับเป็นช่องที่นำสาระ ที่ดีมีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเมืองชายแดนนะครับมาให้ท่านชมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง baanfai channel นะครับ ก็จะขอพาท่านนะครับชมบ้านชมเมือง ที่อยู่ชายแดนนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆกับที่อยู่ บริเวณชายแดนนะครับ ก็ หากทุกๆท่านนะครับเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ